Phoenix Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้วันฮาโลวีนนะคะ มาเช็คกันดีกว่านะคะ พลังงานรอบกายอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ พลังงานรอบกายคุณอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง ส่งพลังงานมาที่หน้าไพ่นะคะ พลังงานที่มองไม่เห็นอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ และผู้ที่พบเจอกับคลิป random นี้นะคะ 6 ถ้วย 6 ดาบ 66 ค่ะ โอ้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของผู้ที่พบเจอกับคลิป random นี้นะคะ เปิดทางให้ลูกทีนะคะ พลังงานรอบกายอยากบอกอะไรคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิป random นะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ ขออนุญาตนะคะ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะอ่ะแม่หมอขอ 6 ใบนะคะ 6 ใบนะคะ พลังงานท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอดูใต้สำรับ 3 ไม้นะคะ ท่านคอยดูคอย ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ เห็นไหมนะคะ พลังงานสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ ทั้งด้านดีและสิ่งที่คุณเคยทำบุญนะคะ แล้วก็เคยแผ่ให้ท่านนะคะ พลังงานรอบกายนี้นะคะ ท่านคอยดูแลคอยปกป้องคอยคุ้มครองคุณนะคะ สามไม้อะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณกำลังจะได้รับมันนะ โอเคนะคะ พลังงานรอบกายอย่าบอกว่า9ดาบนะคะ เขาคอยดูคุ้มครองคุณจริงๆนะคะ ท่านบอกว่าอย่าเครียดนะคะ เรื่องที่คุณเครียดวิตกกังวล9ดาบบางคนเนี่ยอาจจะแบบนอนไม่หลับหรือมีเรื่องทุกข์ใจนะคะ บางคนตื่น ผวากลางดึกนะคะ บางคนก็นอนน้อยนะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรื่องที่ทุกข์ใจนะคะ เรื่องที่คุณกำลังโหแบกรับเอาไว้เต็ม10เลยอะหนักอกหนักใจหาหนทางออกไม่เจอนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะเนี่ยท่านคอยคุ้มครอง ท่านคอยดูแลนะคะ และท่านจะปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่คุณแบกรับเอาไว้ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องครอบครัว เรื่องความรักนะคะ ที่คุณแบกเอาไว้เต็ม10เลยเนี่ยนะคะ โอ้ราชินีถือดาบ คุณจะจัดการมันได้ค่ะ คุณเห็นไหมนะคะ ท่านคอยคุ้มครอง ท่านคอยมอง บางทีก็เป็นบรรพบุรุษนะคะ เป็น สิ่งที่นะคะ เคยมีบุญกุศลร่วมกันนะคะ นะ คุณแผ่บุญไปให้ บางท่านก็สวด นะคะ พระคาถาจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณแผ่บุญไปให้ ท่านคอยคุ้มครองป้องกันนะ ให้คุณขจัดปัญหาที่คุณเป็นอยู่9ดาบ10ไม้เนี่ย โอ้โห โคตรเครียดหนักใจนะคะ คุณจะจัดการมันได้ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชาย คุณจะมีพลังเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ และ The Tower นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ หลังจากนี้นะคะ เรานะคะ ไม่เกินสิ้นปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตคุณนะคะ หลังจากที่มันทุกข์ทรมานนะ Hanged Man บางคนก็เรื่องรัก บางคนก็เรื่องงาน จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ Hanged Man นะคะ The Tower เป็นไพ่ใหญ่มากนะคะ เป็นไพ่ของ ดาวเสาร์นะคะวันเสาร์นะคะ Hanged Man เนี่ยเรื่องที่ทุกข์เครียดกังวลใจนะคะขอดูใต้สำรับโอ้โหไหนถือดาบนะคะ คุณจะเด็ดขาดชัดเจนนะคะแล้วก็คุณจะตัด แบบว่าชึบเลยอ่ะนะคะสิ่งที่รอเนี่ยนะคะคุณกำลังจะสมหวังนะคะนะคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่รอไพ่ใต้สำรับ อีกใบหนึ่งเป็น Queen of Cup อ่ะนะคะความรักจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นนะคะจะมีโชคจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะคุณจะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยนะคะไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ Hanged Man เลข12นะคะ นะไม่เกินสิ้นปีนี้คุณจัดการเด็ดขาดนะคะอะไรที่มันไม่ได้ความรับความยุติธรรมเห็นไหมนะคะเนี่ยนะคะไพ่จะติดขึ้นนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะและจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแบกรับปัญหานี้เอาไว้มากมายนะคะวันนี้นะคะพลังงานที่มองไม่เห็นมาสื่อว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องกังวลใจนะคะ คุณจะได้มีความสุขทั้งกายและใจน้องคิวปิดมาบอกนะคะว่าความรักของคุณจะดีขึ้นนับตั้งแต่ที่คุณมาพบเจอกับคลิปนี้นะคะนี่คือสิ่งที่พลังงานรอบกายอยากบอกกับคุณนะคะเงินก็จะมานะคะจะมีคนมามอบสิ่งดีๆกับคุณนะมีเงินมีโชคเข้ามานะคะจากที่มีปัญหานะคะอุปสรรคต่างๆนะคะเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายอ่ะอู้คิงถือถ้วยนะคะนะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ก็เตรียมตัวนะคะส่วนคนที่ ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่เนี่ยคุณจะมีผู้อุปถัมภ์นะคะท่านหญิงก็จะมีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูท่านชายก็จะมีคนมาอุปถัมภ์มาดูแลนะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะแล้วก็เป็นพลังงานรอบกายที่อยากจะบอกกับคุณนะคะขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะวันนี้หมอมาแปลกๆนะคะเพราะว่าอยากรู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรเหมือนพลังงานรอบกายของพวกคุณอยากจะบอกอยากจะสื่อสารมานะคะและก็ได้ไพ่นี้มาด้วยขอให้คุณมีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักทุกสิ่งทุกประการนะคะสวัสดีค่ะ